เก้าคำที่ทำเงินล้าน เก้าคำที่นำเงินล้านเข้าหาคุณ เก้าคำที่มันทำเงินให้ผมแล้ว หกร้อยเก้าสิบ ล้าน มีอะไรบ้าง นี่ nine powerful words to use in marketing เก้าคำที่ทรงพลังที่สุด ที่ใช้ในการ ในที่ใช้ในการ อะไร ในการทำการตลาดนะครับเก้าคำที่ใช้ในการทำการตลาดมีอะไรบ้างคำแรกที่ผมสอนคือคำว่าคุณ ถ้าคุณเติมคำว่าทุกอย่างนะเติมคำว่าคุณลงไปนะคนสนใจเขามาดูอะไรเขาสนใจมาดูเกี่ยวกับตัวเขา ทุกครั้งเกี่ยวกับส่วนใหญ่คนสนใจจะมาดูอะไรที่มาเกี่ยวตัวเขาเขาไม่ได้มาดูคุณเขามาดูเพื่อว่าเขาจะได้อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเติมคำว่าคุณลงไปคำนี้ผมบอกได้เลยชัวร์มากผมใช้บ่อยๆคำนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนพอเปลี่ยนหัวข้อของคุณคนจะเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับผมจะสอนวิธีการเขียนคำเนี่ยอันแรกเมื่อกี้บอกไปแล้วคำว่า you หรือว่าคำว่าคุณเขียนไปเลยคำว่าคุณโอเคคนมันกระแทกตาคำนี้มากเลยคำว่าคุณคำที่สองเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วคำว่า
อืม
free นะคำว่า free คือคำว่าเป็นการการตลาดที่เจ๋งที่สุดในโลกเป็นคำการตลาดที่ โดนใจทุกคนนะครับเป็นเพราะฉะนั้นเขียนคำว่า free ผมสังเกตสังเกตดิผมเขียนคำนี้ทีไรนะเวลาในเพจอะเขียนคำว่าสอนฟรี
เยอะมาก ใช่
สอนฟรีคำว่าฟรีนี่แม่งดึงดูดคนอ่ะเข้าใจป่ะ
แบบพอเห็นปุ๊บเหมือนจะ <laughs> เข้ามาในเพจเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เอออืม ซึ่ง ดี <laughs> อยู่ดีก็ช็อต
อ่าโอเค อ่ะ
<laughs> เอออันแรกก็คือคุณคือวันวันนี้เรายกตัวอย่างอันแรกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้หัวข้อเราก็มีคำว่าคุณนะคะแล้วก็ที่สองก็คือฟรี
อืม อืม
นี่จะจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์ก็มีอุ้ยอีกเก้าคำนี้นะคะเตรียมจดดีๆเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ในเคเอ่ออยู่ในคอร์สด้วยซ้ำแต่วันนี้เอามาให้ฟรีๆ
อืม อืมใช่ ใช่
อีกอันหนึ่ง secret แปลว่าความลับนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เวลาพูดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความลับเอ๊ะคนนั้นคนนี้แบบมีความลับอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกอยากฟังเสมอนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างเช่นเอ่อ ในทางจิตวิทยาเหมือนกันนะมนุษย์อะปกติชอบอะไรที่เป็นความลับหรือว่าอะไรที่แบบไม่เปิดเผยอยู่แล้วนะคะมันจะมีทฤษฎีหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเอ่อเวลาเราพูดพูดพูดกันปกตินะเขาเรียกว่าเป็น cocktail party effect นะคะหมายถึงว่าถ้าเราคุยกันแบบเนี้ยปกติอะเราคนก็จะไม่สนใจมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ดีครูหรี่เสียงขึ้นมาอย่างเช่นคุยกับอาจารย์แล้วแบบอาจารย์อาจารย์คนนั้นนะอะไรเงี้ย ทุกคนจะหันมาทันทีอะไรเงี้ยนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ของความอยากรู้อยากเห็นอยากเผือกนะคะดังนั้นเวลาที่เราใส่หัวข้ออะไรที่มันเกี่ยวกับความลับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คนก็จะแบบเฮ้ยอะไรอ่ะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์อยากรู้อยากเห็นเออ
ใช่แล้ว ใช่แล้วคุณจะเห็นหัวข้อคุณคุณรู้ไหมผมมาต้องหามุกใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะเว้ย
อืม
เวลาผมคุณผมใช้คำว่าความลับบ่อยคุณก็อาจจะรู้ใช่ไหมเออเออทุกคนเห็นบ่อยแล้วแต่คุณรู้ไหมว่าผมได้เขียนหัวข้อมาเป็นพันหัวข้อแล้ว
อืม อืม
สอนลูกศิษย์ก็มาเยอะแยะไปหมดบางคนก็ไปเรียนแบบบางคนพอลูกศิษย์เรียนแบบผมก็ต้องคิดมุกใหม่
อืม
ตลอดเวลาผมคิดมุกใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย วันก่อนขนาดเขียนหัวข้อก็ยังคนเข้ามาดูเต็มเลย
ใช่
ชื่อว่าอะไรนะวิธีเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน
อืม
โอ้โหคนก็ยังเข้ามาเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อรู้พูดหรือคือพูดถึงการเป็นปรมาจารย์เขียนหัวข้อนี่คือผมแล้วนะผม
อันนี้คือยกให้ครับท่าน
<laughs>
<laughs> ยกให้เลยเรื่องนี้คือทำสุดยอดจริงๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันคือเป็นอะไรที่ชัดตรงประเด็นแบบแล้วเวลาคนฟังสื่อสารชัดเจนอะรู้เรื่องไม่ต้องใช้คำอะไรที่มันเยอะแยะเวลาที่เรียนมาจากมหาลัยคือครูเรียนเหมือนกันนะไปเรียน
อืม อืม อืม
take course พวกวินิเทศศาสตร์อะไรแบบนี้มานะแล้วมันจะเขียนแบบเป็นทางการแล้วมันไม่เข้าถึงอะแต่อาจารย์พูดแบบตรงๆว่าแบบเออแค่เนี้ยเข้าใจเออนี่คือปรมาจารย์เลยอะ
อืม ใช่ ใช่ ก็ ใช่เวลาคุณเขียนไอ้พวกเขียนสมัยนี้นะไม่มีใครชอบอะไรที่มันวิชาการชอบมันที่มันเวลาอย่างเอกสารอะไรคุณอยากจะอยากจะดูอะไรที่มันไม่ค่อยเอ่อ
อืม
เป็นเป็นเป็น case study ดูอะไรที่ไม่ไม่ work ทั้งหมดนะไปดูอ่านเอกสารราชการทุกอย่างแล้วอย่าใช้อะไรที่เขาแบบแบบเขาเลยเพราะฉะนั้นอันนั้นแหละคุณจะเริ่มจะเริ่มจะแบบเก่งละเวลา
อืม
ทุกอย่างที่เป็นราชการปุ๊บนี่คือคือจะอ่านแล้วงงไปหมดประมาณเอกสารราชการกูง่วงนอนอ่านอ่านแล้วไม่รู้เรื่องจะมันจะต้องเป็นอะไรที่คนพูดพูดกันรู้เรื่องอันนั้นคือข้อสามนะครับ
อืม
พวกบอกได้เลยนะคำพวกนี้เนี่ยผมทำเงินกับมันมาเป็นเพราะมันเรียกลูกตาคนเข้ามามันเอาคนเข้ามาดูเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่เรื่อง อยากจะให้ทุกคนใช้พวกนี้แล้วใช้ไปในทางที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปใช้อย่าไปใช้ในทางที่แบบว่าเออ ใช้อาวุธที่ผมให้เนี่ยว่าอาวุธพวกนี้แพงมากนะเว้ยนี่คืออาวุธที่ผมให้คุณแบบแล้วแล้วเอ่อบางคนเนี่ย
จริง
เอ่อ คำพวกนี้เนี่ย เอ่อ คุณรู้ไหมอันนี้ก็มาเป็นวิชา copywriting ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า copywriting นะบางคนผมไปเรียน copywriting เข้าแคมป์ทีมหลายแสนนะเว้ย
เป็น ตอนนี้เป็นเทรนด์ที่แบบว่าคนที่ทำอันนี้ดีๆอ่ะคือเป็นเขาเรียกว่าเป็น skill ใหม่ที่ทำให้คุณรวยได้เลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่
คนเป็นคนไทยไม่ค่อยรู้จักนะผมรู้จักมาตั้งหลายหลายปีแล้วก็คือ
เออ อืม
ผมเขียนเขียนหัวข้อเขียนตั้งชื่อตั้งชื่อสินค้าของผมเองเอ่อ มันทำให้มันทำให้ ของมันขายได้
อืม
พอตั้งชื่อดีเขียนหัวข้อดี คนของมันขายได้ แต่ว่าคนที่มาตั้งมามาตั้งชื่อเป็นทางการแล้วคนไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด หรือตั้งตั้งตั้งชื่อแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ขายไม่ได้
จริงพอยของการที่ขายก่อนคืออันเรื่องนี้เลยคือเขาไม่ยังไม่เห็นหัวเขาเรียกว่ายังไม่เห็นเนื้อหาข้างในคุณหรอก
อืม
เขาเห็นแค่หัวข้อเท่านั้นนะเหมือนไลฟ์เนี้ยตอนแรกคุณไม่รู้หรอกว่าในไลฟ์เนี้ยเราจะพูดอะไรกันบ้างถูกปะแต่ว่าพอเขียนคำว่าโอ้โหเก้าคำทำเงินล้านให้คุณอยากรู้ทันทีเลยถูกไหมอันนี้ก็คือเป็นอันหนึ่งนะ
อืม อืม เดี๋ยวบอกคำที่สี่ easy คำว่าง่าย
อืม
คำว่าง่าย คุณสังเกตถ้าคำยากๆถ้าอะไรที่มันเป็นยากๆนะก็คือไปเรียน ส่วนใหญ่จะมาจาก มันจะขายไม่ค่อยได้พูดง่ายๆมนุษย์ซื้อความ
อืม
ง่ายซื้อความสะดวกสบาย
ใช่
ซื้ออะไรที่มันเอาความยากออกไปจากกูเขายอมจ่ายตังค์มากขึ้น ใช่ไหมถ้าเกิดบอกว่าอ่าได้เงินล้านในสี่ปี
พักก่อน
อ่าถ้าเงินล้านอ่ะจบเรียนเรียนมหาลัยแล้วได้เงินอ่าเงินเดือนเดือนละสองหมื่นเรียนจบสี่ปีแล้วได้เงินเดือนเดือนสองหมื่นโอ้ไม่ยากชิบหายเลย
อืม อืม อืม
นี่เป็นเหตุผลที่คนยอมจ่ายตังค์เข้าสัมมนาหรือซื้อคอร์สสมมติว่าเรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะทำเงินล้านได้อย่างง่ายๆโอเคพอพอมีเขียน
เออ
หรือห้า step ง่ายๆอ่ะถ้าคุณคุณอยากจะเขียนอะไรเงี้ย สามห้าก็เยอะไป สี่สามสามขั้นตอนง่ายๆโอ้โหคราวนี้ดึงดูดเลยเว้ย
อืม
สามขั้นตอนง่ายๆนี่ผมมี sense ไงผมเขารู้ว่าห้าขั้นตอนนี้แม่งเยอะสำหรับมนุษย์สมัยนี้ละ มึงเอาสามดีกว่าโอเคสามขั้นตอนง่ายๆโอเคคำง่ายโอเคป่ะอีกค่ะอีกอันหนึ่งนะที่จะให้เลยก็คือ โอ้แถมไม่ไม่บอกตอนนี้ดีกว่ามันแหละมันดีเกินไป
เหรอ
ต้องไปบอกสุดท้าย
เออ
โอเคป่ะเรื่องนี้คุณต้องเก่งถ้าเรื่องนี้คุณเก่งคุณสามารถดึงดูดลูกตาคนเข้ามาได้นะครับเนี่ยคนอันเนี้ยเนี่ยเอาไปทำ ทำอะไรเอาคอร์สของพี่เนี่ยคอร์สใช้คำทำเงินอ่ะ
เอาเอาไปทำต่อ
เอาไป
เอาทำคอร์สต่อ
ไม่แล้วตัวเองไปเขียนแล้วได้ได้เกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดก็เกิดคือตอนแรกอะตอนที่มาเรียนกับอาจารย์ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทำหัวข้ออะไรเงี้ยก็ไม่มีใครเข้ามาดูคลิปเท่าไหร่ช่วงแรกๆนะก็จะก็ตั้งแล้วตั้งไม่เป็นด้วยแล้วรู้สึกว่ามันยากจังอะทำไมให้คนเข้ามาดูอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนคนดูเยอะคนแชร์เยอะเราก็คิดว่าเอ๊ะมันต้องทำยังแบบมันต้องมีอะไรเยอะแยะหรือเปล่าวะจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยก็คือว่าเนี่ยไอ้ไอ้ด่านแรกเลยก็คือการเขียนหัวข้อ
อืม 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 ใช่แล้ว
แล้วพอได้หนังสือไปอ่ะคือหนังสืออาจารย์ก็จะเป็นคอร์สด้วยเป็นหนังสือด้วยเป็นหนังสือคำทำเงินใช่ไหม
อืม เนี่ยเนี่ยโชว์ให้เขาดูเลยเนี่ยหนังสืออยู่เนี่ยเลย
ตอนนั้นแบบแอบขอไปด้วยนะจำได้
<laughs>
เนี่ยก็คือพอเนี้ยเสร็จก็นะไอ้หนังสือเล่มนี้นะคะก็เปิดเข้าไปมันก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้อย่างเช่นเออคนมนุษย์ชอบอะไรชอบความใช้คำว่าความลับมีคำว่าฟรีหรือว่ามีอะไรเมื่อกี้ง่ายๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วในนี้เยอะกว่านั้นนะคะครูก็เลยเอาไปทำแบบเนี้ย
อืม อืม
แค่เอาทำคลิปนะตอนแรกยังไม่มีใครรู้จักครูเอ่อเริ่มทำ เริ่มทำออนไลน์มาจากอาจารย์บัณฑิตร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือไม่ได้เริ่มมาก่อนเลยมาทำเพจที่นี่คิดเพจที่นี่แล้วไม่ยิง ad เลยนะคะก็คือทำของอาจารย์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์คือทำตามเลยเสร็จพอตอนที่ทำเอ่อทำตามแบบเนี้ยก็คือเขียนหัวข้อสุดท้ายก็คือเออตอนนี้มีแบบลูกศิษย์ลูกหา
อืม อืม
เพียบนะ <laughs> แล้วก็ลงคลิปเออไลฟ์ครั้งหนึ่งหรือคลิปอะไรเงี้ยมีคนแชร์ตลอดเลย
อืม
แชร์ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเห็นข้างในอ่ะ คือแชร์ตั้งแต่หัวข้ออ่ะ
อืม
ก็อันนี้แหละ <laughs> คำทำเงินเออนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบถ้าคิดจะทำออนไลน์นะคุณรู้สึกว่า skill หนึ่งที่คุณต้องฝึกเลยต้องต้องฝึกเลยคือเรื่องนี้
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว
ต้องอันแรกเลยยังไม่ต้องคิดว่าแบบ
มัน มันคือการเอ่อคือการเรียกคนเข้าร้าน
อืม
ถ้าเปรียบเทียบในโลกสมัยก่อนสมัยก่อนเอ่อโลกของไอ้อะไรอะ โลกของไอ้สมัยเก่าอะโลกของการขายของสมัยเก่าคือขายของหน้าร้านใช่ไหมเขาก็จะเรียกคนเข้าร้านไงอ้าวมีนี่
อืม หน้าร้าน
ประมาณนั้น
แมวกวัก
ใช่แล้วมีมีนางแล้วก็ไปยืนหน้าร้านไงยืนหน้าร้านแล้วก็เอาเอาโบรชัวร์กระแทกหน้าเขาไงเอา
เออละบางที เออเออ
อะไรวันนี้มีส่วนลดพิเศษนะอะไรโปรโมมีโปรนะแล้วก็เอาโบรชัวร์ไอเราเดินก็
เอออะไรเงี้ย อืม
คือมันเป็นมันเป็นสมัยก่อนเขาเรียก interruption marketing
อืม
ไอ้ก็ก็คือการไปกวนคนอื่นไปกวนลูกค้าอย่างเงี้ย
กวนเขา น่ารำคาญอะไรเงี้ยเออ
ใช่ แล้วมีแบบเดินไปเซ็นทรัลอะไรเงี้ยก็จะเจอ ขอเวลามีคนแบบ
แป๊บนึงได้ไหมพอเราจะแบบเดินหลีกตลอดเลยแบบอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เออ ใช่ใช่ เออ นั่นคือการไปกวนชาวบ้านแล้วเขาเกลียดขี้หน้าเรา
อืมอืม
ใช่ไหมเวลาเราไปทำอย่างนั้นบ่อยๆอ่ะเราไม่เราต้องไม่เราไม่ต้องไม่ให้เราต้องไม่ให้ภาพหน้าของเราเนี่ยเวลาไปปรากฏบนจอคนอื่น
อืม อืม
หรือสินค้าของเราเวลาไปปรากฏบนจอคนอื่นหรือคอนเทนต์ของเราไปปรากฏบนจอคนอื่นเราต้องไม่ให้เขาเกลียดขี้หน้าเรา ใช่ไหมเราต้องให้เขาเราเนี่ย ดึงดูดเขาเข้ามาบางอย่างและไอ้ตัวดึงดูดเนี่ยมันคือไอ้ตัวเรียกแขกอ่ะมันคือหัวข้อมันคือเนี่ยโอเค
นั่นแหละ อันนี้คือแผนค่าการทำออนไลน์นะจริงๆถ้าคุณไม่เก่งอะไรเลยนะครูบอกจริงๆเลยนะถ้าคุณไม่เก่งอะไรเลยคุณเก่งทักษะเดียวคืออันเนี้ย
อืม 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 ใช่ใช่
จบ
ใช่
คือทำเงินล้านได้จริงๆครูไม่ได้พูดเล่น
อืม
คือถ้าคุณว่าเฮ้ยครูเออหนูไม่ได้พูดเก่งครูพัฒนาแบบอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้างในอ่ะมันอีกอีกเรื่องนึง
อืม
แต่เบื้องต้นที่เรียกคนมาเนี่ยก็คือเรื่องนี้ก่อน
ใช่แล้วถ้าเกิดถ้าเรื่องนี้ไม่ผ่านถ้าเรื่องเขียนหัวข้อนะจ๊ะไม่ผ่านนะ
เรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน ไม่มีใครไปดูข้างในคุณหรอก
ใช่ไม่มีใครเลย
จบ
จบเพราะมันคนมันเอ่อทุกคนแม่งแบบ busy มากวุ่นวายมากมีมีคอนเทนต์อะไรแม่งงอกขึ้นมาทุกวินาทีอ่ะงอกขึ้นมาทุกวินาทีคนแล้วคนที่แห่เข้ามาเล่นออนไลน์ก็ทุกวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหคอนเทนต์มันมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นถ้าหัวข้อของเราไม่ไปโดนอัลกอริทึม
ตลอดเวลา ใช่ อืม
Google อะไรบางอย่างหรือ Facebook อะไรบางอย่างที่มันดึงดูดความสนใจคนคนนั้นถ้าหัวข้อของเราไม่ไม่คมคือจบจ้ะไม่มีใครดู ฉะนั้น ขอให้คุณเก่งเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ เรื่องอื่นมันยังพอ มั่วๆไปได้
คือถ่ายได้อะ
ใช่ขนาด
แต่อันเนี้ยคือจำเป็นเลยอะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าพูดถึงคอร์สนี้ครูจะชอบอินตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยถ้าไม่รู้อะไรเลยช่วยกรุณาไปฝึกอันนี้เถอะถ้าริอาจจะทำออนไลน์นะคุณไปฝึกเรื่องนี้ครูบอกเลยแล้วถ้าบอกว่าเอ้ยแล้วถ้ามันไม่เก่ง
ใช่ อืม อืม
ไม่ไม่เก่งเนี่ยครูจะทำยังไงดีหรือคิดไม่ออกว่าจะต้องใช้คำไหนก็มันมีสูตรแล้วไงเนี่ย
อืม
<laughs> มันมีสูตรคืออาจารย์รวบรวมหมดเลยอะรวบรวมไม่รู้กี่ข้อแบบเยอะมากอะนะคะตอนนี้จำไม่ได้เลย
อืม ใช่ อ่ะ
แต่ เนี่ย
มีเป็นมีเป็นเอ่อกี่ข้อวะจำได้ละ
ยี่สิบเอ็ดเทคนิค
มียี่สิบเอ็ดเทคนิคแต่ว่ามีไอ้นั่นอ่ะ
ข้อเยอะมากนะคะแต่หลักๆคือเราใช้ประมาณห้าหกอันที่แบบสรุปมาแบบใช้แล้วได้ผลตลอดปังตลอด
นี่เป็นเป็นอ่ะยกตัวอย่าง
เออ
อ่ะเล่นกับคำเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไม่ได้ไหม
นี่ เล่นกับ
เขาเล่นกับความกลัวของคนเล่นกับความกลัวของคนโอเคยกตัวอย่างแล้วผมก็จะผมก็จะเขียนอ่ะเป็นเป็นพูดง่ายๆคือเป็นเติมคำในช่องว่างให้กับคุณเลย
อืม อืม
แล้วก็มีตัวอย่างให้ด้วยเพื่อที่จะได้แบบ
เก็ต
get เออแล้วก็คุณก็ไปเติมคำในช่องว่างมันก็จะเห็นผลเลยนะครับมันง่ายมาก
คือเราชอบตรงที่ว่าตอนเด็กๆอะใครเคยเป็นบ้างก็คือชอบลอกลอกข้อสอบเพื่อน
เออ ใช่นี่คือลอกข้อสอบ
คือลอกข้อสอบก็แค่นั้นถ้าเป็นคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณอะชอบลอกข้อสอบเพื่อนหรือจบมาด้วยการลอกข้อสอบแนะนำจ้ะ
เออ ในนี้มี
ต้องซื้อเล่มนี้แล้วนะคะ
ในนี้มีเออน่าจะเป็นเออ น่าจะมีเป็นแบบเออขนาด น่าจะเป็นหลายร้อยอ่ะหลายร้อย
คือเอาจริงๆแล้วนะอันอันเนี้ยครูคิดว่า น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบสุดท้ายมันจะต้องเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ exclusive กว่านี้แล้วเพราะอันนี้เป็น คุณเชื่อไหมว่าอันเนี้ยครูไม่ได้พูดเล่นนะที่ใช้หัวข้อไลฟ์ว่าเก้าคำทำเงินล้านให้คุณอะคือไอ้เล่มเนี้ยถ้าคุณ get ดีๆฟังดีไปดูดีๆแล้วก็ทำจริงๆเนี่ยทำเงินล้านได้เลย
เขาอยากได้กันแล้วให้เขาขายเลย
เท่าไหร่
ปกติปกติเล่มนี้หลายพันแล้วเราไปถึงปกติไม่ได้ขายด้วยจริงๆขายเฉพาะ
อืม
ปกติเล่มนี้ไม่ได้ขายเพราะให้เฉพาะคนที่มาเรียน วี ไอ พี แล้วคนที่มาเรียน วี ไอ พี ต่อคนแรกเออรุ่นแรกคือใครรู้ป่ะเจ้านิดหน่อย
อืม
เจ้านิดหน่อยตอนนั้นไม่รู้อะไรเลยนะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เลยเพิ่งจบวิศวะมา
อืม
แล้วก็มาเรียนคอร์สใช้คำทำเงินแบบ วี ไอ พี แล้วเขามาเรียนตอนนั้นจ่ายตังค์เท่าไหร่มา เก้าหมื่นเก้าพัน อะไรจำไม่ได้ละแล้วผมก็เอ่ออันนี้จะให้เฉพาะคนที่เรียนเข้ามาเรียน วี ไอ พี เท่านั้น
อืม
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ ทำเอ่อเราให้เป็นพิเศษ
ถ้าถ้าเป็นคอร์ส
อืม
ถ้าเป็นคอร์สเลยนะคะก็คือคอร์สเต็มทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งหมื่นจากจริงๆนะราคาสามหมื่นกว่านะคะ
อืม อืม
ก็เหลือที่หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะคะแต่
นั่นนะอันนั้น
อันนี้นี่นี่นี่เป็นคอร์สเลยจริงจังนะคะ
นี่คือคอร์ส ถ้าเรียนเรียนแบบเรียนแบบมีคนสอนด้วย
เขา เออ
แล้วแล้ววิธีการคิดวิธีการเขียนใช้คำ
ยังไง
ใช้คำทำเงินล้านทำยังไง
อืม
เขาไปเรียนเป็นคอร์สได้นะครับปกติราคาเท่าไหร่นะ
สามหมื่น เท่าไหร่อ่ะสามหมื่นกว่าเออแต่ตอนนี้นะคะลดราคาไปเลยนะคะเหลือหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะคะ
อ่ะโอเค
และ ถ้าซื้อนี้ก็คือได้นี้ไปด้วย
อ่ะโอเค
ถูกไหมนะได้นี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเราอ่านแล้วบางทีเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากเติมคำในช่องว่างนะก็อันนี้ให้ไปด้วยเลย
อืม อืม
นะคะและสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ย ครูขออันนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> ขอนี้เฉยๆได้ไหมซึ่งอันนี้มูลค่าโอ้โหแบบน่าจะต้องไปแบบขายห้าพันหกพันแล้วนะคะแต่วันนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ
อืม อืม
เล่มนี้ฟังดีๆจับตาดีๆ ซี เอฟ มาเลยค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเออ
ว้าว
สองพันเก้าร้อยบาท
ราคาดีมาก
เอาจริงๆนะ คุณแค่ไปคิดเอาหัวข้อเดียวแล้วคุณไปทำคอร์สอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือมันเกินคุ้มกว่าคุ้ม คือมัน
ใช่
คือไม่ใช่ทุนคืนนะ คือมันท่วมทุนไปอีก <laughs> โอเคไหม ซี เอฟ มาเลยค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท รับรองว่าอันนี้คือครูภูมิใจนำเสนอมาก
อืม เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ